ค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการส่งเสริมค่ะให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการศึกษาโดยการมอบรางวัลพระพฤหัสบดีเพื่อเป็นการสร้างความกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่ห้องพิกุลทองสำนักงานศึกษาธิการภาค 7 นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดได้เดินทางมาเป็นประธานมอบรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปี 2564 และมอบเกียรติบัตรผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรสร้างวินัยทางการเงินปี 2564 ด้วยเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งผู้รับรางวัลและผู้ผ่านหลักสูตรก่อนที่จะเริ่มวาระการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดครั้งที่ 1 ปี 2565 ค่ะโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดยะลาเข้าร่วม ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็เผยว่าการมอบรางวัลให้บุคลากรที่ได้รับรางวัลครั้งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งจะเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลงานดีเด่นด้านการจัดและสนับสนุนการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพและสิทธิประโยชน์เกื้อกูลกันค่ะเป็นประจำทุกปีผู้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลจึงเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเองและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาอย่างแท้จริงสมควรค่ะที่จะได้รับการยกย่องและประกาศให้สาธารณชนทราบโดยทั่วกันนั่นเองค่ะ